วันนี้ ทำพิธียก เสาเอก บ้านแอมกับแอน ที่สามชุก วันนี้เป็นวันเลิกดีวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคม 2562 โดยให้ปู่มาเป็นเจ้าพิธี ยก เสาเอกให้เสาเอกเสาโท ก็ตอนนี้บริเวณรอบ บ้านที่จะ ปลูก ซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ บ้านหลังนี้ แม่งเป็นตากล้องอย่างแล้ว
เดี๋ยวตก
ตกลงจะตกหลุมเลย
มาอันนี้ก็อันนี้มุมนี้ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็วันนี้อาศัยบารมีของหลวงปู่ หลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง มาช่วยให้บ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวย อยู่แล้วร่ำรวยให้หลวงปู่ช่วย แต่ว่า โดยให้ปู่ซึ่ง ปู่นี่ก็เคยเป็นพ่อ เคยเป็นลูกศิษย์ยุคแรกๆของหลวงพ่อวัดท่าซุง ในสมัยที่ท่านไปอยู่วัดท่าซุงใหม่ๆตอนนั้นไปรับใช้เป็นประจำ ก็เลยได้วิชาบางอย่างมาจากหลวงพ่อวัดท่าซุงมา
นี่อันนี้ปะ
ก็ ขึ้นศาล
มัน
หรือว่า
ติดแล้วใช่ไหม
ตั้งเสาเอกแล้วก็พิธีกรรมต่างๆนะครับ
ติดหมดแล้ว
เอามา
ขึ้นศาลยกศาลก็มา
จุดอย่างนี้มาตั้ง มาตั้ง
เรียกใช้ได้นะครับ
อันเนี้ย
พ่อเรียบล้อมลายซึ่งก็เป็นลูกศิษย์
เออถ้าจุด จุดเลยจุดเลย
ยุคแรกๆของหลวงพ่อวัดท่าซุง
จุดให้หมดทุกดอก
นี่ไงแล้วอ่ะหนูดับอันนี้ปะ
ไม่ดับดับเออ
ดับเลยนะ
นั่งตรงไหนก็ได้
นั่งไป
อัน
เรียกแอนไหม
อ๋อ นั่ง นั่งยอง
เปิดเทปตอนไหนแล้วพ่อ
ๆนะ
แอนแอน
อ๋อ
เปิดเทปเลยไหมเปิดเทปก่อนไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอว่าน้ำก่อน
หนูนั่งยองๆใช่ไหม
นั่งยองๆก็
เอาเสื้อกี้มาเอาเสื้อมากันนี่
เสื้อมาแล้วหรอก
นั่งพื้นเลยก็ได้แอม
มัน นั่งพนมมือ
พนมมือพนมมือ
สาธุสาธุสาธุปุริมันยเสียงราชาตระโทปสาตติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะ อาโวทนามามหาภราธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสติโน โมทมานาทังโส ทักขินัญญสังราชา วิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะ อาโวธมานามหภราธิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสติโนโมทมานาอัตถังสุ ปุริมัน ปัจฉิมัญญสังราชาตระโทปสาสติ วิรูปักโขปสาสติกุม นาคานังอธิปติมหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะ อาโวธมานามหภราธิมันโตชุติมันโตวันโนมันโตยสติโนโมทมานาอัตถังสุ อุตรัญญสังราชาคุเวโลตัปปสาสติยักขานังอธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาปิตัสสะอาโวธมา นามหภราธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสติโน โมทมานาอัตถังสุ ปุริมาจ ปุริมาจทิสังราช ปุริมะทิสังทัตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคภุเวโลอุตลัง ทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตโลทิสาทัตถละมานาอัตถังสุ สัพเพกาเมจโลเปคิลิสิราคาตาเตจันตลิชีวิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมสโลนาคาเนคีหะวัตมิเต ภุมมาจยันตุเทวาชลธาลวิปเมยขะ คันธพนาคาเปทิตาสันติกียัง มุนิวรตนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสนการโรอายัมหทันตา ธัมมัสสการโร อายัมหทันตาธัมมัสสการโร อายัมหทันตา เปิดพร
ยสัทธิโนโมธรรมานาทังสุ ทากินันยริสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภาโวธรรมานามหปลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธรรมานาทังสุ ปัจฉิมันยติสังราชาวิโรปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภาโวธรรมานามหปลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธรรมานาทังสุ อุตรันติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภาโวธรรมานามหปลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธรรมานาทังสุ ปุริมาริสังทตัลลโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเวโรตรังดิสัง จัตตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกามีจรูปีคิริสิขรตติจันตริเควิมาเน อีปีระเทจคามีตรวนะกหเนเคหะวัตุมหิเกเต อุมาจายันตุเทวาชละทละวิสมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตา ธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตา
ได้ไหนได้ไหน
เนอะไอ้ตัว
ไม่ใช้ละหวาน หวานนะ
ปลูกต้นเดียวไปหมดเลยนะผักมาแล้วนะ
บอกมา
หมายมงคลตอกอันไหนฮะ
ยังมั้ง บางคนก็ตอก
ไม่เจาะรูไว้เลยลีน
<laughs>
ฮะ
ทำมัน
เทลีนไม่เจาะรูตอกไว้มงคลเลย
ตอกได้ไหนอะจะให้ตอกอ่ะเดี๋ยวให้เด็กมันตอกให้
ไม่ได้เสียเลิก
ตอกตะปูไงต้องตอกที่ปูน โน่นมายืนท่านตรงโน้นแม่งไปยืนตรงโน้น
นะ
โอ้
ไหนจะตอกหลุมไหนยังไง บอลมาลูกนึงยอด
ตอกเลยปะ
ตอกที่ ไม้
ตอกปูได้ฮะ
เออ
เอาบอลมาเดียวพอก่อน
ปลูกไปในนั้นเนี่ยลูก ไอ้ดอกไม้นี่ก็ปลูกด้วยเหรอ
ไม่ตีซุกไปไหนนะ
เอาไว้กลางเนี่ยตรงนู้น
จากไหนนะ
เอาผ้าสามสีนะปลูกไปได้เลย
ตรงนู้นน่ะปักตรงมันเป็นโคน
ไปที่ผ้าขาวม้าเนี่ยก็ได้เสียบไป
กลับบ้านนะ
เอามาวางไว้เลยอัน
ว่า
ปลูกยังไง อันนั้นก็คล้องคล้องเสา
สุก
มีสิ
นี่เหรอ
9
คล้อง
2 4 6 8 9 พอ พึ่งไปนู่น
มันอยู่
ลงบาดาล
ดอกไม้
กา กันเกา
ไป
ไม่ไพ่ไม่เถอะ
ความ
สีสุกอย่างไม่ไพ่
เออ
นั่นแหละไว้นั่นมันกลางบ้าน
ไอ้เลยมังฮะแล้วเนี่ย
นั่นแหละเอาไปใส่เสา
ปากหมดเนี่ยลูกปากหมดเนี่ย
เดี๋ยวสีสุก เอาตรงไหน
สีสุกในต้นนี้มั้งต้นนี้
กลางบ้านเลย
ปากกลางบ้านเนี่ย
ไอ้นี่ลงต้นเดียวเลยเหรอหรือสองต้น
ต้นเลยต้นละตั้งแปดต้นละ
กลางบ้านนั่นเนี่ย
เอาเหรอ
8 อันพอดีอะ
8 อันพอดี
แปดนั่นแหละ หมุนเลยตั้งแต่นี้นะ
ปักลง ทุบๆหน่อยให้มันลงไว้นี่หน่อย
ตั้งกับเสาเนี่ย
อ๋ออันนี้แปะไม่รู้ อะไรลูก
เฮ้ยไม้อะไรอ่ะ
เออแปะแปะปลาย
ไอ้ปูนระดับปูนใช้ได้แหละ
แปะปลาย
คุณนี่ว่า
อ่า นั่นแหละ
เออทำไมอ่อนเงี้ยปูนยังไม่แข็ง ฮะ
ลีนมันเฉยๆลองไม่ให้เหล็กเพื่อน
อ๋อ
นู่น ทุบปูนกันนี่ลูกพี่เดี๋ยวไม้หักไปลงไป
นำก่อนมั้ง นำก่อน
แล้วบอกว่ามัน
มันจะตอกเข้าหรือ
เอา
แตก เป็นนี่ไม่ตอกง่ายเลย
ขอนเล็กไม่เอาเดี๋ยวก็ด่าอันนั้น
<laughs>
เดี๋ยวก็ด่าแบบตีมือตัวเอง
เอาระดับเลยป่ะ
เอาต่ำกว่าปูนหน่อยนึง
ฮะตอกทำระดับเลยป่ะ20 เซน
ไม่เอาเนี่ยปูนเนี่ย
เอาก็ดีเป็นไม้ระดับไปด้วยไง
ไม่ต้อง
นั่นแหละ
เดี๋ยวจัด
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องระดับเดี๋ยวจัดการเอง
ใช่
เป็นห่วงอีกแล้วลูกพี่
เออ
สงสัย
พอแล้วพี่
พอแล้ว
มันได้มันคง
เออเอา
เทปูนไปแล้วอยากจะรู้มันจะหลุดยังไง
เออ
ก็ตอนนี้ทำพิธีตอก ไม้มงคลสู่
อย่าง มันใหญ่เดียว
หลุมเสา ต่างๆทั้งหมด
โรยเลยครับ โรยเลยเป็นเงินไม่ทองไม่น่า
มี8หลุม8เสา
ใส่นี้ด้วยเนาะ
เอาตอกได้ป่ะปู่
มีดิ
นี่ก็ใส่เหมือนกัน
ใส่
ใส่เลย เผื่อหลุมนู้นมั้งเด้อ
แบ่งไว้แล้ว
หลุมโทใช่ป่ะนี่ไง
เอกกับโถ แต่เหมือนกัน มีใครช่วยบี้อะไรเงี้ย
ครับผ่าซีก
โอ้
เนี่ยผ่าซีกอย่างเงี้ย
ขาป่ะ ขาเนี่ยไม่บี้
ผ่าซีก มันไม่ผ่าซีกอย่างเงี้ย
โอเคจบ
เอาเหรียญ
เรียนอะไร
มีเหรียญอยู่ไหนเนี่ยไปยอด
ไปเสาเอกอะ
เสาเอกหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปใส่ก็ได้มั้ง
เดี๋ยวเขาเก็บขึ้น
อย่าเลย
เอาไว้บนยอดเสานู้น
นั่นไปเน็บไปยอดเสาไปแอม
ยอดเสานั่น
นั่นแหละถุงมีถุงเมื่อกี้ถุงเมื่อกี้ไปไหนอะ
เนี่ย ใส่ถุงแล้วก็ อะไรพวกเขาไว้บนยอด ห้ามฝังดิน
น้ำฝัก
แล้วทำเราไปปลูกอยู่เขาหาว่าคอมทรัพย์
เดี๋ยวเขาเทปูนทับไปเลย
เคยเอาทองผูกไว้ยอดเสากับบ้านพวก
เนี่ยนะเออนั่นแหละ
ไม่
มัดเอาลวด
ละเอียดไปเลยนะ
ตอนเย็นร้องไห้เลย
มัดเอาเดี๋ยว
ลวดมีไหม
ร้องไห้
ฮะ
ใช่เหรอว่าเล่นทองอย่างนั้นล่ะ
ลวดมัดไหน ยอด
ไม่
อยู่ลวดมัดยังไง
เดี๋ยวพอเทปูนนะเททับไปเลยนะ
ได้แล้ว
ไม่ได้อยู่
อะไร
ตังค์นะสิ
ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมอะไม่ละ
ต้องเอาไปไว้บนดูน
คืออะ
เอาไว้บนตัวเลยข้างบนเลยเอาไว้ที่หลัง
อะไรเหรอ
นั่นแหละจะตังนี้อีก
อะ
ไอ้จะทิ้งอะไรสวยเนี่ย
เอาไว้ข้างบน
ฮะ
ข้างบนไหน
แม่รู้จักค่า
แต่จะ
รวมเอาเมื่อกี้อ่ะ
รวมเมื่อกี้เนี่ยนะ เวลา
อีกนาที
มันเลื้อนเสร็จสับแล้วก็
อ๋อเสร็จสับแล้วค่อยไว้
เอาไปไว้บนตัวนู้นไปผูกไว้บนตัว ข้างบนน่ะ
ห้ามเทปูนทับ เอาดิ
แล้วไปไหนไปหาแล้วไม่เจอพวกเอาไปที่
เขาบอกว่าให้เสร็จก่อนแล้วไม่ค่อยอะไรผูกเลยเหรอ
เอาพูกเลยก็พูกไว้นะ เดี๋ยวเขาเอาออก
เดี๋ยวเอาออกแล้วก็ไปเก็บไปแล้วก็เสร็จบ้านเสร็จก็ไปเก็บไปให้ดี
นั่นแหละ
รั่วหมดแล้ว เอามาช่วยโหนะยาย ยก
ตอนนี้จะทำพิธียกเสาเอก
แน่น
เอออยู่ในหลุมนี่แหละ
อ้าว
โอ้ ย รวยใช่ไหม โอ้ย
อ้าว
รวยเลย
บ้านหลังนี้อยู่แล้วร่ำรวยร่ำรวยมีกินไม่ใช้ไม่ขาดสายจะได้ค่ะสมไม่ฟังสมทุกอย่าง อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
ก่อนร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย ทองไหลมาเทมา ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
พูดจาดี
ฮะ
ดี เดี๋ยวยอดเดี๋ยว
ใส่พานแล้วแต่จะ
ให้มันอยู่ใต้เหล็กนี้
เรื่องวันนี้ ตามบ้านบ้าน กับบ้านบ้าน เวลาพระออกจากบ้านนะกลับวัด
ดีไปฝั่งนู้นดีกว่าดี
ตาม ไปส่ง
เอานี่ไปฝั่งนู้น
กลับมาแล้วก็หว่านตังเข้าบ้าน เข้าใจนะแล้วพอถึงบ้านหว่านที่นะครับ
ตังใส่ตัง
เออ
ให้ทานในเวลาพระออกจากบ้านแล้วก็ตามไปส่ง
อะไรตาม พระไปส่ง
ตามไปส่ง
แล้วเราก็กลับมาหว่านทานหว่านตังเข้าบ้าน
แล้วเราก็หันหลังกลับมาหว่านเลยหว่านเข้า
หว่านตังเข้าบ้าน
หวานรอบบ้านเลย
เรื่อยนะ ก็หว่านเรื่อยเรื่อยเข้ามาหว่าน
ใส่ตังเหรียญก็
อ๋อหวานเลยตั้งแต่กลับ
ไปทำไม
เนี่ยจะส่งพระออกจากบ้านอ่
จะแน่หันหลังกลับมาเนี่ย
เออหันหลังกลับ
ะพระขึ้นรถออกจากประตูบ้าน
นั่นแหละพระออกจาก
อ๋อ
เราเนี่ย
บ้าน
อ๋ออ๋อนึกว่าไปส่งที่
แล้วก็หัน
แทงไหนนี่แทงไหน
วัด
หลังกลับบ้านตังเข้าบ้านเราเงี้ย
อ๋อ
เอาเคล็ดเอาเคล็ด
ถ่ายหน่อยที่แม่งถ่ายดิ
เป็นเรื่องหัวกัน
โอ้ยฮิว โอ้โอ้ย
ไม่ได้ตังค์ ตั้งก็ไม่โหแล้วเราก็โห ตั้งก็ไม่ช่วยแล้วโหเลย
ยันไปหลับยันไปหลับได้เลยมัดติดกันหลับ บนอยู่ไหน
ต้องระวังตัวมัน
<laughs> ครับตอนนี้ก็พิธียกเสาเอกเสาโทเรียบร้อยแล้ว ก็คงไม่นานนี้บ้านหลังนี้ก็คงจะสำเร็จเรียบร้อย
โปรโมทช่างด้วยนะ
ผมหมดช่างอยู่ที่ไหน บอกเลยดิขอเบอร์โทรได้เลย
ไม่เป็นไรครับ
งานตอนนี้ก็เยอะเลยใช่ไหม
เรื่อยๆครับ
อยู่อะไรนะดูท่ามะนาวนี่ไง
ครับ
พักอยู่ท่ามะนาว
เนี่ยลง YouTube งานเยอะไม่เป็นไร
เดี๋ยวต้องโชว์ให้ดูก่อนเสร็จแล้วค่อย ให้ดูผลงานกัน
ครับครับ จัดเลยทีนี้ลงได้หมดเลย หน่วยเอาไม้เอาอะไรไปตาม